สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
พ้อสาวเอื้อย
พ้อกับสาวเอื้อยค่ะพี่น้อง ชื่อช่องบ่ได้เปลี่ยน ยังนางเอื้อยอยู่เด้
ยังบ่ได้เปลี่ยน
พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พาเลาะพาทัวร์อีกพี่น้องจ๋า หลังจาก
ไปหาเห็ดแล้วบ่ได้
ไปหาเห็ดแล้วบ่ได้มาพี่น้อง ได้ขาสิตาย
เมื่อยจนจะตาย ลุกจนบ่อยากได้
จักไปเพลียมาแต่ไสพี่น้อง โอ้ ช่วงนี้เพลียๆ พี่น้องเอ้ย หากลับไปกับคุณอาเหมือนเดิมค่ะ
สิไปเมืองพี่น้อง
ไปเมืองพี่น้อง ไปหาเลาะหาลัวนะ ไปหาลัวพี่น้องเอ้ย
ต้องลัวเท่านั้นค่ะ
เอาได้ สบายเลย สิไปหาลัวพี่น้อง จักลัวอยู่ทางใดพี่น้อง ต้องตามหา คันบ่ตามก็สิบ่ได้ลัวก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้องตามหาลัวอย่างเดียวพี่น้อง
ลัวมึงบ่แม่นติดในหัวนะ
ฮะ บ่ เออ บ่ได้สังเกตแล้วก็จะ
เจ้าในหัว
โอ้ย มันหลายโคตรโพดนะพี่น้อง ลัวก็ได้ เฮ้ย
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ผู้บ่าวขี่รถกายไป
เออ ป่า
เมียเขานำมาจากนางหนึ่งนะ
ป่าเขาจอดทางนะ
โอ้ย แปลนแล้วมัน โอ้ย ทางไปนี่ก็บ่เปื้อน
ไปกองหลัง ทางมันก็แห้งแล้วของมัน
ทางก็แห้งแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮง เมื่อวานนี่ก็ครึ่งครั้งครึ่งครั้งมา แต่บ่โดน อ้าว มื้อเช้านี่คือบ่เห็นแดดวะ น้ำแถวคลองหั่นนะ
หนู
ฮะ
ผ้าปิดปาก
เอา หนูก็ไปลืมอะ เอาไปซื้อเอาใหม่ ลืมเอาผ้าปิดปาก เอาไปซื้อเป็นธงมาพี่น้อง ผ้าปิดปากก็ได้ บ่ได้ซื้อเป็นธงติดกระเป๋าไว้
มีอยู่ในหน้ารถนั่น สองแพ็ค
ตั้งแต่อยู่เซโนพุ้นซื้อไว้อันนั้นนะ
โอ้ย
โอ้ย ไปหาลัวก็จักสิได้หรือบ่ได้ลัวก็ได้ โอ้ย ชีวิตกระเทยมันคือเป็นแนวนี้เด้ หาลัวมาไถนาซอยพี่น้องเอ้ย สิไปหาทางใดเด้ รับสมัครหนึ่งตำแหน่ง โอ้ย หลายตำแหน่งอยู่พี่น้อง
เพื่อเขาปะ
เพื่อเขาปะอะนะ เพื่อเขาปะหนู บ่ให้หนูปะเขาได้ อย่าเขาปะหนู เออ เป็นตาเห็ดสิออกเนาะ
เดี๋ยวตัวมาเว้า
โอ้ยเนาะ
เมื่อย
ว่าเรื่องเห็ดแล้วเมื่อยพี่น้อง เอ้า
ใช่
ผู้ใด บางบ่อนก็เปื้อนพี่น้องจ้า ทางก็ได้ ป๊าดโต เอา อันนี้เป็นทางที่แบบว่าทางดีสุดแล้วนะพี่น้อง
ถ้าว่าเฮามาทางดี มันจะเปื้อนซ้ำ
แบบมือไปรอหาน้ำมันเลยโลด โอ้ย ผัวเขาคือบ่เห็นวะ คือบ่เห็นผัวเขานี่วะ <laughs> พี่น้อง บุกป่า บุกไฮ่นา พุ่นน่ะ ไปทางใดไป
ลงโลด มึงงานงาน
อ้าย
โหดน้องเลยพี่พูด มาเจอผู้ชายนะ
อ้าย เอา <laughs> ขี่รถบุกคันไถนาพี่น้องจ้า มาหาน้องแทนค่ะ โอ้ย กำลังตกกล้าบ่นะ หว่านกล้าอยู่ไหม หว่านผงพี่น้อง
บอกนะ
เออ นะ หว่านผงนั่นนี่เลยบอก
เจ้าของรถไถนะ
บ่ รถแทน
หว่านผง หว่านผงกับฝนตกอยู่
ออกกี่ดอก ตำเอา
เห็นกูโหนมันเก็บเห็ดปวก
ร้านบ่ได้ไปหา
เห็ดบ่ได้ออกบ่เนาะ
ออกเห็ดธรรมชาติ เห็ดละโงก เห็ดอะไร
อย่าเห็ดปลวก
แค่หามาให้แล้วว่า จะสิเฮ็ดอะไร จะสิไปส่งลูกได้ รถยางรถกระแบนหัวรถจักร
โอ้ยนะ
เก็บเห็ดละโงกได้หลายเติบ วานนี่คือกระต่าหักบ้านบัดทุกคำ ของแค่บ่ได้มา
ไปเก็บเอาแถวใดคือหลายแท้
ทางดงนี้เนี่ยคือเป็นอัน
เป็นโคกเห็ดนี่ โอ้ย
น้องแนนไปหาเห็ดเผาะ น้องแนนไปแล้ว
ฮะ
น้องแนนไปเก็บเห็ดเผาะ
ไปเก็บทางใดอีก
ไปหาเห็ดอยู่ หว่านกล้าผง หว่านหาฝน
คันสิดูดผัด คันสิดูดผัดน้ำมันผัดอันนั้นเนาะ น้ำมันก็ละแพงก็ดอก โอ้ย
มีเงินซื้อน้ำมัน
ไงเด้
สูบน้ำ สูบน้ำก็ไกลได้ โห อยู่ลุ่มพุ้น
สูบน้ำขึ้นนอนมันโคตรเปลืองเลยน้ำมันนะ
อ้าว ยังเอามาพี่ โอ้ย
เอามาพี่ลูกหลาน ເອົາໂທລະສັບໃຫ້ແປງໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາ.
ແບັດບໍ່ມີຈັກດີເລີຍບໍ່ນີ້ນະ?
ຈະຄືວ່າສາກໄວ້ນ້ອງແມ່ນແທນ.
ໄປແມ່ ໄປສາກແມ່.
ໄປສາກໄວ້ເທື່ອດຽວນະ.
ແບັດບໍ່ມີເລີຍ. ໂອ້ຍ ທໍ້ນຳເດ້.
ໄປສາກໄວ້ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ.
ນີ້ໜ້ອຍຈັ່ງເອົາມາກໍໄດ້ລູກຫຼ້າ.
ຈະໄດ້ຊິໄປເຫັນມັນຊິບໍ່ແລ້ວ. ດຽວໄປຮອດແລ້ວເອົາເຂົ້າທະນາຄານ ໜູຈະເອົາໄປຕໍ່.
ຮ້ານໃດ? ຊວນໄປຕິ່ງນະ.
ບໍ່ ສູນຢູນິເທວ.
ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ຫວ່ານເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ງ ໂອ້ ລົງຢຽບກ່ອນລະເດີ. <laughs> ອັນນີ້ເພິ່ງຄາດພີ່ນ້ອງจ๋າ ໄຮ່ນັ້ນນະກຳລັງຫວ່ານ ແລ້ວ ແລ້ວມີແຕ່ຫວ່ານ. ອໍ ຢຽບ
ຂຶ້ນມາ
ພີ່ນ້ອງລົງມາຢຽບເດີ.
ຂຶ້ນມາແມ່.
ອ້າຍ ນີ້ຄັນຢຽບນະ ຢຽບຕົວນີ້ ຢຽບຕົວລະຫວ່ານແລ້ວນີ້. ອັນນີ້ວິຖີຊີວິດຊາວນາຄັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຫວ່ານໂພງ ບໍ່ມີນ້ຳເນາະ. ຢຽບລູກຫຼ້າ ຢຽບ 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 ຍ່ອງລົງລູກຫຼ້າ ໃຫ້ມັນແໜ້ນລູກຫຼ້າ. <laughs> ຫວ່ານໂພງນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ນ້ອງເຂີຍບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ມາໄຖໃຫ້ນີ້? ນ້ອງເຂີຍ.
ເພິ່ນມາຊ່ອຍ ເພິ່ນມາແຕ່ກຸງເທບ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດນາດອກ ເພິ່ນກໍຊິລົງແລ້ວ.
ກັບລົງກຸງເທບແລ້ວ ກໍເລີຍມາຊ່ອຍກ່ອນ. ອໍ
ໂອ້ຍ ເບິ່ງມັນຂັບໄປຢຽບຫຍັງກໍບໍ່ ດຽວນີ້ບໍ່ ຂຶ້ນມາແມ່.
ໃຊ່ລະ ກຳລັງດື້ ກຳລັງຊົນ.
ຫາກໃຄແຕ່ຝົນຕົກມາຢູ່ຄຸມື້ ຍາມມື້ແລງພຸ້ນ ມັນກໍຊິຕົກອັນນີ້ກໍໄດ້.
ຕົກລົງມານີ້ ຄັນບໍ່ຕ່ຳນັ້ນ ໄຫຼໂຮມເບິດເດ້ ຄັນແບບຕົກແຮງນີ້.
ບໍ່ເຄີຍຫວ່ານກ້າຜົງ ມີແຕ່ເຮັດນາຫວ່ານ
ກັບນາຢອດ.
ແລ້ວພັກກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ປາດ ເຫັດບົດກໍອອກເດ້ພີ່ນ້ອງພຸ້ນນະ.
ໂດຍ ເຫັດບົດເກັບ
ເຫັດໄຂ່ກໍມີພີ່ນ້ອງ ເຫັດຖ່ານກໍມີ. ອຸ້ຍ
ເພິ່ນວ່າຊິໄວ້ຝາກລຸງ.
ບາງແນ່ນໄປມື້ໜຶ່ງສອງລົດ ລ້ຽວຂຶ້ນໄປ
ເຫັດຂົມກໍມີນີ້
ມີທຸກເຫັດ ເຫັດດິນ ເຫັດກໍ ເຫັດຖ່ານ ເຫັດລະໂງກພີ່ນ້ອງ ເຫັດລວມພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ແມ່ນ ເຫັດທີ່ເບື່ອໄດ້ລູກ
ເຫັດຫຍັງອັນນີ້ນະ? ເຫັດເກືອ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ກິນເຫັດເກືອນີ້
ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເຫັດເກືອນີ້ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເຄີຍເອົາ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນເຂົາເບື່ອແຕ່ກີ້ນັ້ນນະ ຈີ່ເຫັດເກືອກິນລະເບື່ອ.
ແຕ່ສອງມື້ຄືນຫຼັງນັ້ນ ພວມກຳລັງຈູມເຫັດເຜິ້ງ.
ເຫັດເກືອນີ້ ຄັນແມ່ນອັນນີ້ບໍ່ ອັນນີ້ອັນຖິ້ມໂລດໄດ້ ເຫັນແລ້ວກໍບໍ່ກິນໄດ໋.
ຕາຍໄດ໋.
ຢ່າເອົາເດີລູກຫຼານເດີ. ບໍ່ມີເຫັດປວກເນາະ ເຫັດປວກຍັງຫາກໍເລີ່ມອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເປັນເຫັດຖ່ານພີ່ນ້ອງ ມັນຊິອອກດຳໆ.
ດຽວມັນອອກບໍ່ຈັກ.
ອຸ້ຍ ບໍ່ບາຍດອກເຫັດເກືອ. ບໍ່ ປ່າແຖວນີ້ມັນເປັນຕາອອກຢູ່ໄດ໋ເຫັດນັ້ນນະ ປ່າແຖວນີ້ມັນເປັນຕາມີຢູ່ໄດ໋. ໂຄກກວ້າງເນາະ ໂຄກແຖວນາໜູບໍ່ໄດ້ກວ້າງຂະໜາດນີ້.
ເອີ ມື້ນັ້ນນະຕົກຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ຖຽງພໍ່ລູກຫົກພີ່ນ້ອງ.
ອາກະແສເຂົ້າມື້ວານນີ້
ແສ່ສອບດຽວ. ສະບາຍດີປ້າລຸງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະລຸງບອຍເພິ່ນມາຢ້ຽມຫຼານປ້າລຸງ ກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີປ້າລຸງເດີ.
ສາທຸ.
ມາໃຫ້ເດັກນ້ອຍພາໄປຫາເຫັດຫັ້ນນະ ບໍ່ໄຫວ.
ຮ່າງກາຍບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີ.
ນັ່ງໄປນອນມາແລ້ວກໍສວຍແລ້ວເດ້.
ສາທຸ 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 ສາທຸ.
ເຫັດເກືອກໍເອົາ.
ອ້າວ ແມ່ນຫຍັງເຫັດເກືອນີ້ ບໍ່ຖາມແດ່ດູ.
ເຄີຍກິນຊະບໍ່?
ເຄີຍກິນຢູ່ ຫຼາຍກິນແລ້ວ.
ເອີ ກໍເລີຍເອົາບໍ?
ເຫັດເກືອ ແຕ່ລຸງບໍ່ກິນກໍຖືກ.
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ກິນ.
ໜຶ້ງແລ້ວມື້ວານນີ້.
ເອົາໄວ້ແກງກິນໂລດອັນນີ້ນະ.
ເອີ
ເອົາດອກ ກິນເຫັດເລີຍ.
ເອົາໄວ້ແກງກິນ ຈະໜຶ້ງກິນກໍໄດ້.
ມັນເບື່ອແລ້ວນະເຫັດອັນນີ້ນະ ກິນມາແຕ່ຈັກແຕ່ມື້
ເປັນອາທິດແລ້ວມັ້ງ
ແຕ່ມັນອອກ
ແຕ່ມັນເລີ່ມອອກຈັກມື້ແລ້ວບໍ?
ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ຫຼານກໍບໍ່ມີນ້ຳ ກໍລົງແລ້ວກໍເລີຍຫວ່ານເຂົ້າ
ຫວ່ານຫ່າງໂພດບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຫ່າງນະ ເອົາ ຖີ່ຢູ່ໄດ໋.
ເຂົ້າອີຫຍັງນີ້ນະ?
ເຂົ້າເຕ້ຍແດງ
ເພາະວ່າເຄີຍຫວ່ານຄົງແຕ່
ອຸ້ຍ ກໍຫ່າງຢູ່ໄດ໋ນະ ບໍ່ໄດ້ຖີ່ຈັກດີ້ ແຕ່ມາເບິ່ງໃກ້ໆ.
ຜັກຫຼານພັດອອກແລ້ວ
ໃຫ້ແຕ່ຕາ
ແກ່ຄົນ
ອ້າວ ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່ບໍ່ບັດນີ້?
ຄາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄາດທາງຂວາງ ແລ້ວກໍມາຄາດທາງຍາວອີກຮອບໜຶ່ງ. ເອີ ຫາຜູ້ໃດມາຂັບລົດໄຖເດ້ປີນີ້ເດ້.
ກໍລອງໄປສະກ່ອນ ມີນ້ຳ
ໃຫ້ລຸງມາຊິຫວ່ານອີກວ່າຊັ້ນ. ໄຮ່ນາເພິ່ນຍາວພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ຍາວມາຮອດພີ້.
ເຮັດເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດ
ນີ້ກໍພັກຍາວໆໜຶ່ງ.
ເຂດທາງເຂົ້າມານະບໍ່?
ໃຄແຕ່ເພິ່ນມີນາໃກ້ທາງພີ່ນ້ອງ ນາຕິດທາງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດນີ້ກໍຂໍໄປກ່ອນເດີຄ່ະພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ວ່າຊິອອກປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປວຽກເນາະ ແລ້ວກໍມາແວະພໍ່ລູກຫົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຜິດຕົວໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ຝາກເບິ່ງຝາກຊົມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນເດີຄ່ະພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ສະຫວັດດີຄ່ະ.